ขั้นตอนแรกบำรุงผิวหน้ากันค่ะ แต่ว่าที่คนมักจะละเลยกันนะคะ ก็คือผิวใต้ตาค่ะ วันนี้เพชรจะมาใช้ครีมรักษาใต้ตาคล้ำของ Dermofuture นะคะ ซึ่งมีเทคโนโลยี Eye Elixir ทำให้เนื้อครีมเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า แถมยังมี Caviar Extract ทำให้เลือดไหลเวียนง่ายทำให้ใต้ตากระจ่างใสขึ้นค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแต้ม ห้า จุดอย่างที่เพชรทำนะคะ แล้วก็นวดทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ใช้เสร็จจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็กระจ่างใสอย่างที่เห็นเลยค่ะ มาแต่งหน้ากันค่ะ วันนี้ใช้คอนซีลเลอร์น้อยมากเพราะว่าใต้ตากระจ่างใสแล้วนะคะ จากนั้นทาลงครีม blush นะคะ แล้วก็ทาอายแชโดว์สีส้มทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็ทา glitter ด้วยค่ะทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะคะ จากนั้นใช้สีส้มเข้มๆนะคะ ทาที่ขอบตา แล้วก็ใช้สีน้ำตาลทาเป็นอายไลเนอร์ทั้งบนแล้วก็ล่างเลยค่ะ จากนั้นกรีดอายไลเนอร์ติดขนตานะคะ แล้วก็ทาปากแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ อย่าลืมนะคะ การแต่งหน้า makeup no makeup เนี่ยผิวสำคัญมาก ถ้าผิวใต้ตาคล้ำคอนซีลเลอร์ก็เอาไม่อยู่แม่
ถ้ารอแกมาบอกฝันดีอ่ะคืนนี้เราคงไม่ได้นอน และเราก็ไม่ได้นอนจริงๆแหละ ดูขอบตาดิ แต่ไม่เป็นไรแกไม่รักไม่เป็นไรเราหันกลับมารักตัวเองแล้ว เราเจอผลิตภัณฑ์หนึ่งที่รักษาขอบตาเรานะคะ จากการดำไหม้คล้ำหรือพบแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์นะคะ น้องคือ Eye Elixir นวัตกรรมใหม่มาไกลสายฝอมาจากยุโรปนะคะ น้องมีหน้าที่รักษาใต้ตาเราเองแหละ มาในรูปแบบหลอดฉีดยาน่ารักมุ้งมิ้งไหมล่ะ เจ้าของผลิตภัณฑ์นี้นะคะ หลังจากดูคลิปนี้กรุณาเป็นสปอนเซอร์ด้วยค่ะกรุณาเข้าด้วยนะคะ วิธีการใช้นะคะก็คือบีบน้องออกมา ทาใต้ตา ทาวนๆทวนเข็มนาฬิกานะคะ ทาปุ๊บก็จะรู้สึกสดชื่นทันทีนะคะ แล้วก็กระจ่างใสขึ้น เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีใหม่ คือ Eye Elixir จ้า อาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ เป็นเทคโนโลยีระดับสูงของยุโรปค่ะ ที่สารสกัดครีมเข้มข้นเพื่อรักษาใต้ตาคล้ำโดยเฉพาะ และยังมีสารสกัดจากคาเวียร์ช่วยให้หลอดเลือดไหลเวียนดีนะคะ